ในเร็ววันนี้ถูกไหมเราอยากจะเห็นตัวเลขหลักพันหลักหมื่นกันในเร็ววันนี้นะทุกครั้งที่เรามาไลฟ์ร่วมกันแบบนี้นะผมอยากจะเห็นคนหลักพันหลักหมื่นนะเพราะฉะนั้นนะครับฝากนะฝากmoomsllBFC ไว้ในมือทุกคนด้วย นะครับ ทีนี้ <coughs> นะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ นะ มันคือต้องเรียกว่าเขาเรียกว่า the strange secret to success นะครับหรือว่า ความลับที่แปลกประหลาดของความสำเร็จ ความลับที่แปลกประหลาดของความสำเร็จ นะครับซึ่งบทความนี้นะครับเขียนขึ้นมาโดยนักพูดชื่อดังชาวอเมริกันนะครับชื่อคุณเอิร์ล ไนติงเกล นะ เขาบอกว่า ทุกคน ฟังให้ดีนะครับทุกคนเนี่ยนะจริงๆแล้วพวกเราทุกคนก็เหมือนกันที่นั่งอยู่กันตรงนี้นะเราอยากจะประสบความสำเร็จถูกไหม เราอยากจะประสบความสำเร็จนะครับอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายนะครับเราอยากจะมีรถอยากจะมีบ้านใช่ไหมมีการงานทำที่ดีไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการเงิน ถูกไหมเราอยากจะทำให้ครอบครัวของเรานะครับสามารถไปเที่ยวได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องงานใช่ไหมลองนึกภาพนะทุกคนนึกภาพตามผมนะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนฝันไว้หรือเปล่า ใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันไว้อยู่แล้วนะเราไม่อยากเป็นที่หนี้เป็นสิน ใช่ไหมเราอยากปลดหนี้ปลดสินของเรา ใช่ไหมครับเราอยากจะมีบ้านมีรถ ใช่ไหมเราอยากจะให้ครอบครัวของเราเนี่ยนะมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา นะครับ ลองย้อนนึกกลับไป เราลองย้อนนึกกลับไป ตอนที่พวกเราอายุ 25เนี่ย ตอนนี้ใครอายุยังอายุ 25 อยู่บ้าง <laughs> มีไหมยังมีใครอายุ 25 อยู่บ้าง นะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเลยมานานละใช่ไหมหรืออาจจะเลยมานิดหน่อย นะหรือหลายคนอาจจะยังไม่ถึงมีหรือเปล่ามีหลายคนที่ยังไม่ถึงหรือเปล่า นะมีหรือเปล่าคนที่ยังไม่ถึง ผมอยากจะบอกงี้นะครับว่าลองนึกดูว่าตอนที่เราอายุ 25 เนี่ยผมอ่านบทความนี้นะตัวผมเองก็คิดตาม ตอนที่เราอายุ 25 เนี่ยนะเราคิดว่าเฮ้ย ยังไงก็ตามชีวิตของเราเนี่ยสำเร็จได้แน่นอนเราจะต้องเปลี่ยนชีวิตใช่ไหม ผมคิดถึงขนาดว่าเราจะต้องเปลี่ยนโลกด้วยซ้ำเรามีความมุ่งมั่นเรามีความตั้งใจ ใช่ไหมครับเรามีต้องเรียกว่ามีไฟอ่ะว่างั้นเถอะตอนเราอายุ25เนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ ใช่ไหม แล้วเกิดอะไรขึ้นนะแล้วเกิดอะไรขึ้น ตอนที่เราอายุ65นะ เนี่ยนี่คือสถิติของชาวอเมริกันนะครับตอนที่คนมาถึงอายุ65เกิดอะไรขึ้น ในคน100คนนะสถิติของชาวอเมริกันเนี่ยนะครับคนที่พอมาถึงอายุ65คน100คนเนี่ย มี1คน ที่รวยล้นฟ้า นะมีอีก4คน ที่มีฐานะการเงินที่มั่นคง นะครับมี25คน นะมี25คน มี20คนมีอีก20คนที่มีการงานที่ดี นะครับแล้วก็ยังมีอีก75คน นะ อีก75คนที่ ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม